ทำไมพระสงฆ์และชาวพุทธถึงไปอินเดียถึงไปสังเวชนียสถาน ทั้งที่บ้านเราวัดวาอารามต่างๆก็มีให้กราบตั้งมากมาย และทำไมจะต้องไปถึงประเทศอินเดีย มาฟังคำตอบกัน ข้อที่ 1 การไปอินเดียเป็นการกลับไปสู่ต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนา จุดกำเนิดขององค์สมเด็จพระศาสดา สถานที่เกิดของหมู่พระอรหันต์องค์สำคัญมากมายในสมัยพุทธกาล อีกทั้งแดนพุทธภูมิยังเป็นถิ่นกำเนิดบทพระธรรม พระสูตรต่างๆ พุทธประวัติเรื่องราวของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ล้วนแต่อยู่ในแดนพุทธภูมิทั้งสิ้น พวกเราในฐานะชาวพุทธการไปสู่อินเดีย คือการไปสู่ต้นกำเนิด ไปเพื่อให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าเกิดที่นี่ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมที่นี่ แล้วเมื่อเราได้เห็นหลักฐานในเชิงประจักษ์นั่นเอง จะทำให้เราได้เกิดความมั่นใจว่าพระพุทธเจ้ามีอยู่จริงๆ และความมั่นใจนี้จะนำไปสู่ความศรัทธาที่ลึกซึ้ง และมั่นคงว่าพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นของจริง 2. เป็นการไปตามรอยมรดกธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้เมื่อใกล้ปรินิพพานในมหาปรินิพพานสูตร พระอานนท์ทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า หลังการล่วงไปของพระองค์ ถ้ามีผู้ศรัทธาปรารถนาจะเห็นจะกราบจะสักการะพระองค์ จะไปกราบได้ที่ไหน พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสถึงสังเวชนียสถานทั้ง 4 แห่ง คือสถานที่ประสูติของพระองค์ สถานที่ตรัสรู้ สถานที่แสดงปฐมเทศนา และสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน ชนเหล่าใดเที่ยวจาริกไปสักการะพระเจดีย์ด้วยจิตเลื่อมใส แต่ตายเพราะกายแตก ชนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ การไปสู่อินเดียจึงเป็นการไปตามรอยธรรม ไปเห็นพระพุทธเจ้าในเชิงรูปธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้นั่นเอง 3. ไปเพื่อให้ได้เห็นของจริง เปลี่ยนจากตำราไปสู่ตำตา พวกเราชาวพุทธร่ำเรียนพุทธประวัติ ร่ำเรียนเรื่องราวของพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เด็ก เราเรียนจากตำรา แต่เมื่อไม่เห็นของจริง เราก็จะไม่รู้เลยว่าสิ่งนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่า โดยเฉพาะพระสงฆ์ซึ่งเป็นผู้นำการเทศน์การแสดงธรรม การสวดมนต์ บทมนต์แทบทุกบทก็เกิดขึ้นในแดนพุทธภูมิ เรื่องราวของพระพุทธเจ้าและหมู่พระอรหันต์ทั้งหมดล้วนแต่เกิดขึ้นในแดนพุทธภูมิ ในเขตสังเวชนียสถาน ชาวพุทธหรือพระสงฆ์ผู้ถ่ายทอดธรรม เมื่อไม่ได้เห็นของจริงก็จะไม่รู้เลยว่าความจริงเป็นอย่างไร แต่ทันทีที่ได้เห็นหลักฐานเชิงประจักษ์ในพุทธสถานต่างๆในสังเวชนียสถาน ก็จะเป็นการเปิดมุมมองเปิดมิติทางความคิดที่กว้างขวางยิ่งขึ้นทำให้รู้ความจริงอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นและเมื่อเราได้รู้จริงได้เห็นจริงเราก็สามารถจะถ่ายทอดออกไปได้ตามความเป็นจริงอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง ภาษิตไทยจึงได้พูดเอาไว้ว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นหรือการเรียนจากตำราก็ย่อมไม่เทียบเท่าการได้เห็นตำตานั่นเอง ประการที่ 4 ไปเพื่อให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งตามสัจธรรมตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้พระองค์ทรงตรัสเรียกสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและสถานที่ปรินิพพานของพระองค์ว่าสังเวชนียสถานคือสถานที่อันเป็นที่ตั้งแห่งความสลดสังเวชหมายถึงอะไรหมายถึงเมื่อเราได้ไปเห็นที่เหล่านี้คิดเป็นพิจารณาเป็นเราจะได้รู้ว่าแม้พระพุทธเจ้าจะยิ่งใหญ่ถึงเพียงนั้นจะมีปัญญามากถึงเพียงนั้นมีฤทธานุภาพมากถึงเพียงนั้นแต่ก็ไม่อาจหลีกพ้นความตายได้ ดังนั้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นทุกสิ่งล้วนแตกดับพระพุทธเจ้าได้ใช้ตัวของพระองค์เองเป็นอุปกรณ์สอนธรรมเมื่อเราได้เห็นซากอิฐกองปูนได้เห็นพุทธสถานได้เห็นสังเวชนียสถานสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นธรรมของพระพุทธองค์ ถ้าคิดเป็นเราจะได้ธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งผ่านการแสดงธรรมของพระศาสดาที่ข้ามกาลเวลาในพุทธสถานมาจนถึงปัจจุบัน ประการที่ 5 เป็นบุญญาเขตของชาวพุทธเป็นที่ที่ทำให้ชาวพุทธได้รู้จักบาปบุญคุณโทษได้เห็นแจ้งความจริงอย่างชัดเจนเพราะการที่พวกเราชาวพุทธเดินทางมาสู่สังเวชนียสถานไม่เหมือนการเดินทางไปท่องเที่ยวในที่อื่นใดในโลกที่อื่นเมื่อไปแล้วมีไกด์ท้องถิ่นพาไปเที่ยวพาไปช้อปปิ้งพาไปซื้อของแต่มาอินเดียในเขตสังเวชนียสถานจะได้เจอพระ จะมีพระนำตลอดเส้นทางไม่ว่าจะนิมนต์หรือไม่นิมนต์ก็ตามจะมีพระที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องราวของพุทธสถานในแดนพุทธภูมิไปประจำอยู่ในทุกรถบัสในทุกคณะซึ่งพระที่นำนี้ไม่ใช่ไกด์แต่จะเรียกว่าพระธรรมวิทยากรเป็นผู้ที่จะนำพาศรัทธาชาวพุทธที่เดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่จะแสดงธรรมจนเปลี่ยนก้อนอิฐกองปูนให้กลายเป็นสัจจะให้กลายเป็นธรรมะเป็นผู้ที่จะเชื่อมโยงพุทธสถานเข้าสู่พุทธธรรมและนำพาพุทธธรรมเข้าสู่หัวใจซึ่งพระธรรมวิทยากรนี้ไม่เพียงแต่จะนำพาคณะได้กราบสักการะในสถานที่ต่างๆยังได้เล่าที่มาที่ไปเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของพระพุทธศาสนาได้เล่าประวัติของพระพุทธเจ้าได้ชี้บอกว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมข้อใดไว้ในจุดนี้มีใครบรรลุธรรมที่นี่บ้าง อีกทั้งยังได้นำพาสวดมนต์นำพาประพฤติปฏิบัติธรรมใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงในพุทธสถาน และเวลาเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งในอินเดียในเขตสังเวชนียสถานจะใช้เวลา 8-12 ชั่วโมงระหว่างนี้พระธรรมวิทยากรจะทำหน้าที่ในการแสดงธรรมบอกธรรมเล่าธรรมนำสวดมนต์นำประพฤติปฏิบัติธรรมตลอดเส้นทางและพระธรรมวิทยากรจะอยู่กับคณะผู้แสวงบุญไปตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายนี่คือความพิเศษเฉพาะของการที่พวกเราชาวพุทธไทยเดินทางไปสู่พุทธสังเวชนียสถานคือจะมีพระนำทางนั่นเองแม้กระทั่งคณะพระสงฆ์ที่เดินทางมาจากประเทศไทยก็ต้องมีพระธรรมวิทยากรนำด้วยเช่นเดียวกัน จุดนี้เองจึงทำให้ผู้ที่มาที่นี่ได้เรียนรู้เรื่องราวพุทธประวัติได้เรียนรู้พุทธธรรมได้รู้จักบาปบุญคุณโทษใครที่ไม่เคยรักษาศีลก็ได้รักษาศีลใครที่ไม่เคยสวดมนต์ก็ได้สวดมนต์ใครไม่เคยเจริญภาวนาก็ได้เจริญภาวนาตลอดระยะเวลาต่อเนื่อง7วันถึง10วันในพุทธสังเวชนียสถานเสมือนหนึ่งเป็นการเข้าค่ายพุทธธรรมอันเป็นค่ายแบบเดียวกับที่ในสมัยอดีตในสมัยพุทธกาลเคยมีผู้เข้าค่ายแบบนี้แล้วบรรลุธรรมกลายเป็นพระอรหันต์นับไม่ถ้วนนั่นเอง 6. สังเวชนียสถานนับเป็นจุดเชื่อมใจให้ชาวพุทธรู้สึกเข้าใกล้กับคุณของพระพุทธเจ้ามากยิ่งขึ้น ถ้าคิดพิจารณาเป็นเมื่อเรามาสู่สังเวชนียสถานได้เห็นสถานที่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะเกิดความซาบซึ้งลึกซึ้งในคุณของพระองค์ แล้วเราจะรักพระองค์มากยิ่งขึ้นเราจะศรัทธาพระองค์มากยิ่งขึ้นและเราจะเข้าใจชัดเจนเลยว่าแดนพุทธภูมินี้นับเป็นจุดเชื่อมใจให้เราเข้าใกล้คุณของพระพุทธเจ้ามากยิ่งขึ้นกว่าที่เคย ประการที่ 7 การได้เห็นสังเวชนียสถานถือเป็นกำลังใจเป็นพลังใจให้กับชาวพุทธทั้งพระสงฆ์และพุทธบริษัททั้งหลายได้ เรื่องของกำลังใจนี้ถ้าตราบใดยังไม่ได้ประพฤติปฏิบัติจนถึงพระอรหันต์หรือไม่ได้สมถะวิปัสสนาจนทำที่พึ่งแก่ตัวเองได้จริงๆกำลังใจภายนอกอันเป็นกุศลก็ยังคงจำเป็นอยู่ในการดำรงชีวิตของความเป็นชาวพุทธที่ถูกต้อง กำลังใจเป็นสิ่งที่ใครก็ต้องการ แม้แต่พระสงฆ์ก็ยังต้องการกำลังใจโดยเฉพาะกำลังใจฝ่ายกุศลที่มาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงผ่านพุทธสถานของพระองค์ และด้วย 7 ประการนี้เองจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพระสงฆ์และชาวพุทธถึงมาสังเวชนียสถาน ดังนั้นไม่ใช่การไปกราบอะไรก็ไม่รู้ หรือไปกราบอะไรที่ไม่มีประโยชน์ ไม่มีคุณค่า ไม่มีความหมาย หรือไม่ใช่เพียงแค่ไปกราบอย่างเดียว แต่เป็นการไปเพื่อกราบศาสดาของตัวเอง ไปเพื่อเจริญศรัทธา เจริญปัญญา สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นทั้งต่อตัวเอง ต่อพระพุทธศาสนา และต่อสังคมด้วย ซึ่งการเดินทางไปสู่สถานที่สำคัญแบบนี้ ไม่เฉพาะชาวพุทธ แต่ศาสนิกทุกศาสนาก็ล้วนแต่มีสถานที่สำคัญในศาสนาของตัวเอง เหมือนที่ชาวอิสลามต้องการจะไปนครเมกกะ ไปทำพิธีฮัจญ์ที่นั่น เหมือนที่ชาวยิวต้องการไปเยรูซาเล็ม เหมือนที่ชาวคริสต์ต้องการไปนครวาติกัน เหมือนที่ชาวฮินดูต้องการไปสู่เมืองพาราณสี แล้วการที่พระสงฆ์เดินทางไปสู่สังเวชนียสถานนั้น ก็ไม่ได้เพิ่งมีแค่ยุคของเรา แต่มีมานับแต่โบราณ นับแต่อดีต ปรากฏหลักฐานคือตั้งแต่พ.ศ. 500 เจ้าเมืองศรีมโหสถได้ส่งคณะทูตได้ส่งพระสงฆ์ไปแสวงบุญไปสักการะสังเวชนียสถาน แล้วไปอัญเชิญเมล็ดพระศรีมหาโพธิ์นำมาปลูกเอาไว้ เพื่อให้คนที่ไม่มีโอกาสได้เดินทางไป ได้กราบสักการะต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้เสมือนหนึ่ง ได้กราบพระพุทธเจ้าในที่ตรัสรู้ แล้วต้นโพธิ์ต้นนี้ก็เจริญเติบโตมาตามลำดับ จนกลายเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่มีอายุ 2,000 กว่าปี และถือเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย ตั้งอยู่ในอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี หรือในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในยุคสมัยของพระเจ้าทรงธรรม พระองค์ส่งพระสงฆ์ไปแสวงบุญในสังเวชนียสถาน ไปแสวงบุญกราบสักการะรอยพระพุทธบาทที่ประเทศศรีลังกา พระสงฆ์ศรีลังกากลับบอกว่าจริงๆแล้วสุวรรณภูมิประเทศของเราหรือกรุงศรีอยุธยาก็มีรอยพระพุทธบาทเหมือนกัน ทำไมท่านจึงไม่ไปหารอยพระพุทธบาทนั้น พระสงฆ์เมื่อกลับมาก็ทูลพระเจ้าทรงธรรมว่าพระศรีลังกาท่านบอกว่าจริงๆแผ่นดินเราก็มีรอยพระพุทธบาท จึงนำไปสู่การค้นหาและค้นพบรอยพระพุทธบาทที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี มาถึงในสมัยรัตนโกสินทร์ในยุคของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 เมื่อครั้งยังเป็นยุวกษัตริย์ มีพระชนมพรรษาได้ 19 พรรษา พระองค์เสด็จประพาสที่ประเทศอินเดียในปีพุทธศักราช 2414 พระองค์ตั้งพระทัยที่จะมาสู่เมืองสำคัญเมืองหนึ่ง คือเมืองพาราณสี เพื่อจะไปกราบสักการะธรรมเมฆสถูป ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นหนึ่งในสังเวชนียสถาน ดูเถอะ สมัยก่อนไม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์ก สมัยก่อนการสื่อสารยังไม่แพร่หลาย แต่พระองค์กลับรู้และปรารถนาในฐานะความเป็นชาวพุทธที่จะไปกราบสักการะต่อพุทธสังเวชนียสถาน พระองค์ทรงเห็นคุณทรงเห็นประโยชน์ของการได้ไปกราบนมัสการสังเวชนียสถานนั้น ด้วยความที่พระมหากษัตริย์ไทยทรงพระปรีชาจึงได้ส่งพระสงฆ์ไปสักการะสังเวชนียสถานเพื่อให้ไปเห็นของจริงและนำสิ่งเหล่านั้นนำมาบอกนำมาสอนนำมาแสดงให้เกิดประโยชน์กับชาวพุทธในแผ่นดิน เพราะฉะนั้นจึงมีการส่งเสริมส่งพระสงฆ์ไปสู่แดนพุทธภูมิมาตลอดต่อเนื่องจนถึงยุคปัจจุบันที่มีกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมมีสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้คัดเลือกพระสงฆ์นักเผยแผ่หรือพระสงฆ์ที่ยังไม่เคยเดินทางมาสู่สังเวชนียสถานให้มาศึกษาเรียนรู้สถานที่จริงเพื่อให้เกิดประโยชน์ในความศรัทธาที่มั่นคงของพระสงฆ์และเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการได้นำสิ่งที่เห็นสิ่งที่รู้ไปบอกต่อไปสอนต่อได้อย่างถูกตรงอันจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อพระพุทธศาสนาและเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อสังคมในวงกว้างเพราะจะทำให้แผ่นดินไทยของเราร่มเย็นโดยธรรมที่ถูกต้องนั่นเอง ดังนั้นการส่งพระสงฆ์ไทยไปสักการะสังเวชนียสถานจึงมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ พระมหากษัตริย์อุปถัมภ์หรือภาครัฐอุปถัมภ์มาโดยตลอดนับตั้งแต่ที่พระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้ามาสู่แผ่นดินสุวรรณภูมิประเทศในยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชปีพุทธศักราช 236 เป็นต้นมา และนี่ถือเป็นหนึ่งในรูปแบบการสืบทอดรักษาพระพุทธศาสนาที่มีมาตั้งแต่สมัยแรกเริ่มสืบมาจนถึงปัจจุบัน และคำถามต่อไปคือบ้านเรามีวัดศักดิ์สิทธิ์มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีเจดีย์สำคัญเยอะแยะมากมายทำไมเราไม่กราบในบ้านเราทอไปทำไมถึงประเทศอินเดีย ก็เพราะประเทศไทยเรามีพระธาตุเจดีย์คือเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเรามีอุเทสิกะเจดีย์คือสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่ออุทิศถวายหรือเป็นสิ่งเครื่องแทนองค์สมเด็จพระศาสดาแต่ประเทศไทยของเราที่หาแทบไม่มีเลยคือบริโภคเจดีย์อันเป็นสถานที่ประทับใช้สอยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งอินเดียมีบริโภคเจดีย์สถานที่เกี่ยวเนื่องกับองค์สมเด็จพระพุทธศาสดาและเป็นสถานที่สำคัญทั้งนั้นที่ยังคงมีร่องรอยของพระพุทธเจ้าให้ศึกษาและสืบค้นมาจนปัจจุบัน อีกทั้งการกราบพระที่ไหนก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกัน เพราะสถานที่เป็นสิ่งที่มีผลต่อการเร้าให้เกิดกุศล และมีผลต่อการประพฤติปฏิบัติธรรม หากแม้สถานที่ไม่มีผลแล้วไซ พระพุทธเจ้าเมื่อออกบวชคงจะไม่ต้องดั้นด้นเดินทางมาสู่พุทธคยา ก็คงจะปลงผมแล้วก็ตรัสรู้สักข้างรั้วข้างวังกบิลพัสหรือมาบำเพ็ญแล้วตรัสรู้ริมฝั่งแม่น้ำอโนมาก็คงได้แล้ว แต่นี่พระองค์เจาะจงต้องมาสู่พุทธคยามาเพื่อการตรัสรู้ และหากแม้สถานที่ไม่มีผลในการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วไซพระพุทธเจ้าก็คงจะไม่ตรัสเรื่องอาวาสสัปปายะ คือสถานที่อันเกื้อกูลต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นแน่ แต่ครูบาอาจารย์บางท่านที่ท่านสอนว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ได้ อันนั้นส่วนใหญ่ท่านเข้าถึงธรรมแล้ว ท่านมีความเชี่ยวชาญมีความคล่องตัวในการเจริญสมถะวิปัสสนาแล้ว ดังนั้นการปฏิบัติสำหรับท่านที่ไหนก็ได้ แต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้มีความคล่องตัว ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ สถานที่ยังมีความจำเป็นอยู่ เหมือนเวลาเราไปที่วัดไปถือศีลไปปฏิบัติธรรม เราสามารถสวดมนต์2 ชั่วโมงได้ นั่งกรรมฐาน 1 ชั่วโมงได้ แต่พอเรากลับมาปฏิบัติที่บ้าน เรานั่งได้ไม่ทน เราปฏิบัติแป๊บเดียวก็รู้สึกเบื่อ รู้สึกขี้เกียจขึ้นมา อยากจะไปดูหนัง ไปดูละคร ไปดูซีรีส์ อยากจะไปทำสิ่งนั้น สิ่งนี้ พอเริ่มปฏิบัติปุ๊บก็ง่วงนอนแล้ว อันนี้คือความมีผลของสถานที่นั่นเอง และยังมีพระสงฆ์อีกกลุ่มหนึ่งที่เดินทางมาอยู่ในแดนพุทธภูมิ ในเขตสังเวชนียสถานเป็นระยะเวลายาวนาน กลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มพระสมณทูตหรือพระธรรมทูต เหมือนที่พระครูอินเดียก็เป็นพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในแดนพุทธภูมิมาต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 14 ปีแล้ว โดยแต่ละปีจะอยู่ที่ประเทศไทย 2 เดือน และอยู่ที่ประเทศอินเดีย 9 เดือน เรามาอยู่ที่นี่เพื่ออะไร ทั้งที่ที่นี่จริงๆแล้วไม่ได้สบายเหมือนกับประเทศไทย อากาศร้อนจัด หนาวจัด ฝนมาก อาหารการกินก็แตกต่างจากบ้านเรา โดยเฉพาะในเขตสังเวชนียสถานในปัจจุบัน อาหารก็ไม่ได้บริบูรณ์เลย และทำไมจึงยังมีพระธรรมทูตอยู่ที่นี่ เพราะพระธรรมทูตที่นี่ทำหน้าที่เป็นทูตทางพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม เชื่อมโยงกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยอินเดีย โดยได้รับการอุปถัมภ์จากทางภาครัฐและองค์กรสงฆ์ การที่พระธรรมทูตไทยมาอยู่ที่นี่ ประการที่ 1 คือการฟื้นคืนพระพุทธศาสนากลับสู่แดนมาตุภูมิ ตามการเชื้อเชิญของรัฐบาลอินเดีย ประการที่ 2 เป็นการดูแลผู้แสวงบุญชาวไทยที่เดินทางมาสู่สังเวชนียสถาน ซึ่งชาวพุทธไทยเราจะเดินทางมาประมาณ 80,000 ถึง 100,000 คนในแต่ละปี ดังนั้นพระธรรมทูตอินเดียจึงทำหน้าที่ฝึกฝนพระที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการแสดงธรรมให้นำคณะผู้แสวงบุญไปสู่สังเวชนียสถาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ที่มาเยือนนั่นเอง 3. พระธรรมทูตอินเดียยังทำหน้าที่ในการดูแลวัดวาอารามต่างๆ ทำวัดให้กลายเป็นสถานที่เกื้อกูลต่อชาวพุทธผู้เดินทางมา ชาวไทยหลายคณะไม่ได้มีทรัพย์มาก ก็ต้องมาพักที่วัด ต้องมาอาศัยข้าว อาศัยน้ำจากวัด วัดก็ดูแลในส่วนนี้ ชาวพุทธที่เดินทางไปในสังเวชนียสถาน ก็จะมีปัญหาเรื่องการหาห้องน้ำที่สะอาด ประเทศอินเดียในเขตสังเวชนียสถานนั้น ตามปั๊มน้ำมันไม่ได้มีห้องน้ำเหมือนบ้านเรา อาจจะมี 1 ห้องหรือ 2 ห้อง แต่ก็ไม่ค่อยสะอาดนัก ด้วยเหตุนี้พระธรรมทูตไทยในอินเดียก็เป็นธุระในการจัดสร้างห้องน้ำเอาไว้ตามเส้นทางการเดินทางในสังเวชนียสถาน เพื่อจะอนุเคราะห์แก่พระสงฆ์ที่มาจากทั้ง 4 ทิศ และเกื้อกูลต่อชาวพุทธทั่วโลกที่เดินทางมาสักการะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้เป็นสถานที่ปลดทุกข์เห็นสุขทันตา เมื่อป่วยไข้ไม่สบายที่นี่เรื่องระบบสาธารณสุขยังไม่ได้เจริญมาก ก็ได้พระธรรมทูตคอยประสานงานกับทางบ้านเมืองนำไปส่งโรงพยาบาล หรือถ้าป่วยหนักแบบฉับพลันจนต้องสูญเสียชีวิต ก็พระธรรมทูตนี่แหละที่ทำหน้าที่ประสานกับฝ่ายบ้านเมืองของอินเดีย ประสานกับสถานทูตไทยในประเทศอินเดีย แล้วก็พระอีกนั่นแหละที่ทำหน้าที่ในการเก็บรักษาศพ ถ้าญาติไม่ต้องการนำศพกลับประเทศไทย ก็พระประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา แล้วก็ทำพิธีเผาศพให้ เก็บกระดูกให้ แล้วก็ส่งกลับไปสู่ประเทศไทยให้ ดังนั้นพระพุทธศาสนาของเราจึงต้องมีพระธรรมทูตแบบนี้ ที่ท่านยอมเสียสละมาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ต่างชาติต่างภาษา แต่มาทำประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนา เพื่อความมั่นคงสถาพรสืบไปแห่งพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้เอง พระสงฆ์ไทยเราจึงเดินทางมาสู่แดนพุทธภูมิ ประเทศอินเดียเนปาล